สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สาระดีๆจาก สามนาทีดีที่มีประกันกับผมหมึกนพดลเมฆสุวรรณมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาการโรคที่แบบประกันสุขภาพไม่คุ้มครองนะครับ ครับแบ่งจะเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆเลยนะครับ อันแรกก็คือกลุ่มอาการโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เด็กบางคนนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความผิดปกติทางร่างกาย นะครับอาทิเช่นถ้า เช่น นิ้วสิบเอ็ดนิ้วนะครับก็มีนะครับขึ้นมาเป็นนิ้วสิบเอ็ดนิ้วนะ อันนี้ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรแต่พอโตขึ้นนะก็จะ ต้องผ่าตัดออกอย่างเงี้ย ปรากฏว่า มีค่ารักษาพยาบาลนะครับมีประกันนะครับแบบเหมาจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ไม่รับประกันนะครับไม่เคลมนะครับ อ่านี่ต้องให้ทุกท่านทราบว่าไม่เคลมนะครับ ต่อมานะครับคือการตั้งครรภ์การแท้งบุตรนะครับ พวกนี้ก็ไม่เคลมนะครับหรือว่า เข้าเข้าคลินิกหรือโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการมีบุตรยาก อันนี้ก็ไม่เคลมนะครับ อะไรก็ไม่เคลมเข้าไปนี่ต้องจ่ายเองนะครับ ถ้าเกี่ยวกับการแท้งบุตรก็ต้องจ่ายเองอีกครับการคลอดบุตรก็ต้องจ่ายเองอีกนะครับไม่สามารถจะเคลมได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับอันนี้ คือการศัลยกรรมตกแต่งเพื่อตกแต่งนะครับ เพื่อตกแต่งคือจมูกไม่ดีจมูกแบนคางยื่นนะตัดกรามนะครับอย่างนี้ ไม่คุ้มครองนะครับถ้าเกิดแล้วก็การแก้นะครับไปไปเสริมซิลิโคนมาแล้วซิลิโคนเน่าซิลิโคนทะลุ อย่างนี้ก็ไม่ไม่คุ้มครองนะครับ แต่นะครับในตัวศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยถ้าเกิดศัลยกรรมตกแต่งเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับรถชนมาแล้วต้องศัลยกรรมอันนี้คุ้มครองนะครับ อ่านี่เกิดจาก อุบัติเหตุไม่ได้ทำทำเพื่อความงามนะฮะ ก็สามารถจะเคลมได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาจะเคลมอะไรนะ ให้ดีนะ ต้องปรึกษาตัวแทนก่อนนะฮะเพราะว่าตัวแทนเนี่ยที่ที่ดูแลทุกท่านอยู่เนี่ยก็จะมีความรู้เกี่ยวตรงนี้อยู่นะครับว่าอะไรไม่ได้นะอะไรได้อะไรไม่ได้นะครับบางทีเนี่ย ลูกค้ามีค่าห้องอยู่แค่ สองพัน ในแบบประกันนะครับแต่มีค่ารักษาอยู่ไม่กี่หมื่นเนี่ย ก็ต้องให้ตัวแทนเนี่ย ดูว่า เข้าโรงพยาบาลไหนจะเหมาะสมกว่านะครับบางทีนี่ก็ เข้าโรงพยาบาลที่มีค่าใช้จ่ายสูงๆนะก็อาจจะต้อง เพิ่มเติมในส่วนต่างไปมากขึ้นนะฮะ ทีนี้แล้วก็สำหรับท่านที่ สงสัยนะครับว่าเอ๊ะอาการนี้ยังไงอาการถ้าเป็นอย่างนี้แหละ จะเคลมไม่เคลมนะครับ โทรปรึกษาได้ครับนะจากเบอร์ที่ผมจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้นะครับเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะมีอะไร อีกเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ